ส่วนที่อำเภอจะนะนะครับทางด้านของทัพเรือภาคที่2ครับได้ร่วมกับศรชลภาค2นะครับในการจับกุมบุหรี่เถื่อนล็อตใหญ่นะครับหลังจากที่พบว่าซุกนะครับในเรือประมงที่มีการดัดแปลงในพื้นที่ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลารวมมูลค่ากว่า31ล้านบาทครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมศูนย์ป้องกันและป้องกันปราบปรามยาเสพติดทัพเรือภาคที่2นะครับได้รับแจ้งจากนายด่านศุลกากรท่าเรือน้ำลึกจังหวัดสงขลาทราบว่ามีเรือประมงดัดแปลงครับเป็นเรือขนถ่ายสินค้ามีพฤติกรรมขนสินค้านะครับทันนะครับส่งออกนอกราชอาณาจักรนะครับแต่ในการปฏิบัตินะครับก็ได้นำสินค้าดังกล่าวกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีกครั้งเพื่อจำหน่ายครับทางด้านของทัพเรือภาคที่2ก็ได้ร่วมกับศรชลภาค2นะครับในการจัดกำลังนะครับลงพื้นที่ประกอบไปด้วยเรือต่อ264ครับแล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษทัพเรือภาคที่2แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าทำการตรวจสอบนะครับหลังจากตรวจสอบก็พบนะครับว่าเรือดังกล่าวได้มีการดัดแปลงนะครับเป็นเรือขนถ่ายนะครับชื่อว่าอบุญเสริมนะครับตัวเรือสีฟ้านะครับคาดขาวระวางนะครับ เรื่องของน้ำขับนะครับอยู่ที่ 59 จุดตันกรอสนะครับได้มีการเทียบท่าเรือที่ท่าเรือน้ำลึกสงขลานะครับเมื่อวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้มีการนำเรือนะครับเข้าจอดบริเวณเทียบท่านะครับเพื่อที่จะมีการดัดแปลงในพื้นที่ของตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
ทั้งนี้นะคะเข้าทำการจับกลุ่มนะคะ ก็พบว่าภายในเรือได้ขนบุหรี่ยี่ห้อโกนเมาส์จำนวนประมาณ 1,000 ลัง รถกระบะบรรทุกสูง 8 คัน พร้อมผู้ต้องหาจำนวน 15 นาย จึงได้ควบคุมผู้ต้องหานะคะ พร้อมของกลางทั้งหมดกลับมายังท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาค่ะ เพื่อดำเนินการสอบสวนการจับกลุ่มและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ ซึ่งการปฏิบัติการดังกล่าวก็เป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการแทรก ปราบปรามภัยแทรกซ้อนในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ